หลวงพ่อท่านเปาเนี่ยแหละหลวงพ่อเปาเนี่ย
อ๋อ เห็นว่าคนถูกเลขกับหลวงปู่เปาเยอะมาก
ก็เป็น คือว่าเคยเคยมาเที่ยวหาแกแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของแกอยู่
ลำดับต่อไปเป็นพิธีการน้อมที่ตั้งใจ กล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยและอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งอะอยู่วัดบ้านภาษี จะมากับแกสายบุญกับแกใช่ไหม นี่ก็มาทำโรงทานมา
นี่จ้า จ้ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ทำโรงทานมา อาจารย์แนะนำให้ทำโรงทานมาก็ทำโรงทานมามีส้มตำมีน้ำ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ปานะกับ
มิ
บัวลอยก็พากันทำมา
สวากขาโต
ไม่คิดว่าท่านจะมาไป
ภะคะวตาธัมโม
ไปไวขนาดนี้เนาะไปเห็นแกเมื่อ
ธัมมังนัมสสามิ
อาทิตย์ก่อนเองไปเจอที่
อืม
สุปฏิปันโน
ที่หลวงปู่สวงตรง
ภะคะวะโต
สังขารตรงบัว
สาวกสังโฆ
โอ้ไม่คิดว่าท่านจะ
เชษอ่ะ แก
สัง
ไปเนาะ
แกยื่นแปด
ฆังนามิ
สี่แปดสามให้ แต่ไม่คิดว่าแปดสามมันจะมาสองงวดซ้อน
มะ
แล้วงวดนี้จะได้เลขอะไรงวดนี้
ยังภันเต
งวดนี้น่าจะลบฝาโลงของท่านนี่แหละ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
เลขอะไรครับฟาโลง
สี่สามแปด
ติสรเนนะสห
สี่สามแปด
ใช่
ปัญจ
อายุแกห้าสิบห้าปี
ศีลานิยาจา
โอ้ห้าสิบห้าปี
มะ ทุติยัมปิ
ใช่
อ้ายหนอหลวงตา
มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทา
ได้ทราบข่าวก็ขนลุกเหมือนกันเนาะอยู่ๆ
ใช่
ยะ
ท่านก็ไปง่าย
ใช่ใช่
ติสรเน
เกิน
ใช่
นะสห
นะ อ่ะดูเลขตัวนี้จะชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับเอาให้ดูให้หน่อยจ้ะ
ปัญจ ศีลานิยาจา มะ
เออเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ตติยัมปิมะยังภันเต
อ่ะ ลองลอง อายุของท่าน
วิสุงวิสุงรักขณ
น่าจะตัว
เลขฟาโลง
น่าจะ
ทายะ
ฝาโลงเลย
ติสรเนนะ
อื ม
เพราะเลขประจำตำแหน่งแกก็แปดสามอยู่แล้ว
สห ปัญจ
แปดสามอยู่แล้ว
ศีลานิยาจา
ใช่ ใช
มะ
่
ทั้งงวดที่ผ่านมาได้มาตามท่านตอนท่าน
ไม่รู้ข่าวว่าแก นอนโรงพยาบาลเนาะไม่รู้ว่าแกจะไปไว
อืม ได้เลขพรรษาแกสามสิบเอ็ดพรรษาเลย
สามสิบเอ็ดพรรษา
น่าจะออกไหมสามสิบเอ็ดพรรษาเนี่ย
อันนี้ ไม่น่าจะน่าไม่ออกนะเพราะเพราะว่ากลัวจะมาเลขประจำตำแหน่งของแกมากกว่า
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ประจำตำแหน่งแกคือ
อะระหะโต
แปดสามสี่แปดสาม
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สี่แปดสามอ๋อ
ใช่ เพราะว่าแกไปทีไรแกยื่นแปดสามให้ดูทุกทีลอตเตอรี่อ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
โอ้โห
สัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็เลขอันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เลขของ อายุของท่านอายุเท่าไหร่นะ
อะระหะโต
ห้าสิบห้าย่างห้าสิบหก
สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ห้าสิบห้าย่างห้าสิบหก อืมอ่ะแล้วแต่เนาะบางทีก็บัตรประชาชนบางทีอาจจะคลาดเคลื่อนได้เนาะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ใช่
อืม อ่ะชอบเลขชอบสุดๆนะเลือกให้ชี้สักตัวเนี่ยชอบตัวไหนจ๊ะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ชอบตัวนี้นะ
เน้นเลยตัวนี้เลย
ใช่
สังฆังสร
สามตัว
สามตัว
ณังคัจฉามิ
ถ้าตัดกับสี่แปดแปดสี่ได้
มันแปดสามมาล่างแล้วน่าจะสามแปดตัวกลับเพราะว่า
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เลขมันมาบนแล้วยังมาล่างเลยใช่ไหม
ครับอ๋อ
ไม่รักไม่ชอบก็ต้องติดไว้สักใบสองใบยังดีนะ
ทุติยัมปิธัมมังส
จ้าสาธุสาธ
เพราะเพราะ
ุ
รณังคัจฉามิ
เพอเพอตัวกลับมันยังมา
ครับ
บนออกแปดสามล่างออกแปดสามมันเคยมีไหมล่ะ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เคยรู้ว่ามีกระท่อมหลวงปู่อยู่ตรงนี้ไหม
มามาประจำค่ะ
นี่นะแต่หลวงปู่ไม่เคยบอกนะว่ามีที่นี่
มีแกพามาขึ้นมาตรงนี้เลยประจำ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
แม่นบอก
แมน
ฉามิ
โอ้โหทิศพันธ์แกไม่เคยบอกเลย
มากับอาจารย์ทองใหญ่แกก็พามาตรงนี้แหละ
ตติยัมปิธัม
ครับ
แกพามาบูชาตรงนี้แหละหลวงพ่อก็ขึ้นพามาตรงนี้แหละ
มังสรณังคัจฉามิ
แกพาไป ถึงนู่นกูขันไผ่ล้อม
ต ติยัมปิสังฆัง
อ๋อจ้ะ
ไปถึง
สรณังคัจฉามิ
เออ อะไรวัด อะไรที่ตรงนั้นอ่ะที่มีสุ่มไก่เยอะๆวัด
กาสมะภันเต ปานาติปาตาเวรม
กระท่อมละสังขาร
ใช่ใช่
ณี
จ้ะอ่าโอเคจ้ะสาธุสาธุ
สิกขาปะทัง
ผ้า
ในย่านเรื่องในยัน
สิกขาปะทัง
โอ้ในยันผ้าของท่าน
นะในยัน
สมาธิยามิ
นั่นแหละประจำตำแหน่งของท่านน่ะแปดสามน่ะ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
พี่มองเห็นเหมือนกันเนาะ
ใช่กับพยัน
แล้วก็มีเจ็ดแปด
สิกขาปะทังสมาธิยามิกาเม
กลายเป็นเจ็ดตัวกลับเป็นเจ็ดแปดก็ได้
สุมิจฉาจาราเวรมณี
แต่ที่แน่
มันก็
ทิยามิ
เห็นเห็นตัวไหนครับ
จ้านั่นแหละเจ็ดแปดเนาะ
ราเมรยะ
เห็นตัวไหนนะ
นั่นไงตรงตรงที่เป็น
มัชฌะปมาทฐา
ๆตัว
อย่างนี้
นา
ไทยครับ
อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
เวรมณ
อย่างนี้ไง
ี
ขอขอใส่กล้องดูก็ได้นะ
สิกขาปะทังสมาธิ
ในตัวไหนอ่ะ
ตรงนี้จ้ะนี่เห็นไหมเจ็ดแปด
ยามิ อิมา นิปัญจ
เจ็ดแปด
ใช่ก็มามีอย่างนี้ไง
สิกขาปทานิ
นี่เนาะพี่เนาะ
โอ
สีเลนะสุขติ
้
ใช่
เจ็ดแปดและสามแปดด้วย
ใช่ใช่
จ้ะมีเลข
สาธุสีเลนะโภคสัมปทา
สามเจ็ดแปด
สามแปด
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
สีเลนะนิพพุติ
หก
อืม
ยันติ
ก็ได้เจ็ด
เจ็ดแปด
สา
ก็ได้
หกก็ได้เนาะ
ธุ
หกก็ได้
จ้ะ
ตัสมาสีลัง
อืมไปขยายดูแล้วแคปหน้าจอดูเนาะ
หกตัวไทยอ่ะ
ใช่
จ้าจ้ามาจากที่ไหนเนาะ
อามะพันเต
ที่จริงมันเป็นยันเนาะพี่เนาะ
มาจากศรีสะเกษจ้ะ
ศรีสะเกษบ้านอะไรนะศรีสะเกษ
แต่แต่เป็นยันแต่เป็นตัวเลขด้วยนะ
นะ
ลำดับต่อไป
บ้านพงไม้ใหญ่ค่ะเป็น
ขอเรียนเชิญดรศักดาภูผาวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนตรังวิทยาคาร
เหมือน หลวงพี่เขา แม่เขาศรัทธาหลวงพี่แล้วก็
หลวงตาเปา
ประวัติเยอะใช่ประวัติเยอะค่ะ
ให้เกียรติจุดเทียนส่องทาง
ประวัติแก
อ๋อ
เชิญ
เยอะ
ประวัติเยอะหลวง
ครับ
ใช่
ตานะ
แกติดตามหลวงปู่สวงมาตั้งแต่น้อยนะภาพแกอยู่วัดไผ่ล้อม
จ้ะ ก็เอา ก็เอาเนียงตะโนวัดภูสิงห์ฝั่งหลวงตาไหนก็
ใช่ใช่ใช่ที่ที่
อืม
สกลไหนก็เกก็นับถือแม่เนียงไทยกับแม่แบบเลย
อื
หลวงตาเป้านะเกนับถือมา
ม
กันยายจะ
ตลอด
นะถือแม่นี่นะ
เล่าความ
จ้า เยอะตลอด
ใช่ไหม
เต้แม่เนียงงับเออ
อ๋อ
ตอนกินงับเกก็
ติ
ฝากปนากตุกหนึ่งหลวงตานะ
จะ
ฝากปนางดูไว้หลวงตา
จ้า
ภาคณะ
ปนางหลวงตาก็ยังอยู่
ลงเป็นปนากแม่เยอะนะ
อ๋อ
โอ้ยหลวง
อ๋อ
ปนา
ตาโอ้ยหลวง
ฝากทุกวันลูก
เนี่ย
ตาตุกโอ้ยหลวงตาเป้า
ตาตุ๊ก
อืม
มีเนื่องกัน
ชนะคชะลุง
อ๋อสาธุคุณยายเด้อจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ยายเลอะไรเสียงเพราะมากเลยเมื่อกี้
เหรอ
คนลุก
คนลุกเลยขอ
แลหลวงปู
เมื่อกี้นี่น่ะ
่สาธ
ยายขอสักบทได้ไหมครับ
ุ
ขอสักบทได้ไหมยาย
สามรีปเตยพรหม กราบถวายบังคม เปรียเนื้อม เนื้อ สมเตียน เปรียตามมึก เปรียองเจงมึก ตรวงศาสนา เปรียเธอ ประใบ เมิน เฮยบุญเปื่อนเจริญทลายนานา
ขอน้อมกราบนมัสการ
เปรียปรม
พระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพ
เอ็นต
เรียนิท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
วดา โอยอาสา
ในช่วงเวลาที่รอความพร้อมในช่วงนี้กระผมขออนุญาตใช้เกียรติในการเจริญสงฆ์
คลูนขย มพอง
และนำเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมประกอบพิธีในวันนี้
นะ โม
ได้รับทราบและร่วมประกอบพิธีในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
นะ มั สการ
พระราชทานเพลิงศพพระครูคัมภีราชสราธิคุณ
โยมสมโอยบา
อดีตเจ้าคณะตำบลหนองเหล็กอดีตเจ้าอาวาส
น สายกระไดโซ
วัด ภูทุกหนองกรุง วัดทุ่งหนองนาข้าม
โอ้ยร
ใน การร่วมประกอบพิธี
ู อามป
ขออนุญาตี
ตุก
คณะสงฆ์พระเถรานุเถระ
ขยมสมพญา โต มุก
ที่ได้ให้ความเมตตานิมนต์มาสู่บริเวณพิธี
โอ้ยเตือนเปรียสาดเมตร
ขออนุญาต พระคุณท่านได้นั่งณเก้าอี้นั่งกร
ย
อยู่
สามด
ทางด้าน ซ้ายีมือนะครับ
อันขยม
สำหรับ ท่านผู้มีเกียรติ ที่ประกอบพิธีทอดผ้าไตรสืบสกุล
กราบถวายบังค ม
และ ข้าราชการชุดทรงพระชาวพ้นทุกข์นะครับ
นเรือ ตนี
ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมประกอบพิธีขออนุญาตเรียนเชิญ
สำแดง
ณเก้าอี้รองรับ
ตารต
บริเวณด้านหิลังที่นั่งรองประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส
สนาขยมสมเปื่อนต
และท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับก็ได้มีเก้าอี้
ี อามจา ทลาย
รับรองท่านบริเวณเต็นท์นะครับ
สาธุอุอมะพันเตเ
ทางด้าน หน้าฌาปนสถานและ
โอ้
อออันนี้
ด้าน
สาธ
บาลีเปื่อน
ข้างฌาปนสถาน
ุคุณยาย
สาธุ
มีชั่วคราว
ต้องขอบคุณคุณยายมาก
สาธ
ก็ขออนุญาตนำ
สาธุคุณ
ุ
เชิญทุกท่านได้ร่วมประกอบ
ยายชื่ออะไรนะ
อุ้ยคือคุณยายทองมี
พิธี
คุณยายทองมีแต่
อ่ามาจากภูสิงห์นน
ดังนี้นะครับ
ทองมีนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณยายมีทองแล้วเอ้ย
และในโอกาสนี้เพื่อความพร้อม ในการประกอบพิธีขอ
มีทองคำแล้ว <laughs> คุณยายทองมีนะครับ
น้อมกราบอาราธนา
อ่าเนาะร่ำรวยแก้วแหวนเงินทอง
อุสา
พระ
สาธุนะ
ยายก็
สงฆ์
ครับทอง
รวยบุญแหละเนาะบุญที่ไหนยายก็ไปก็ไป
ที่จะได้ให้ความเมตตาประกอบพิธี
ยายยายไป
ไอ้แต่ไอ้
ทักษิณานุปทานในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
โอ้คุณยายก็อยู่กับหลวงปู่บ่
ไอ้ไอ้แต่ว่าหลวงพ่อท่านว่ามันไปไหนก็ไป
ถวายแด่ พระครูคัมภีร์ ราชราธิคุณ
หลวงปู่เคยลูบ
นี่
วัดทุ่งหนองนาข้ามได้
หัวด้วย
นี่อันบ้านไอ้ที่ห้องพระยายก็ขยายท่านนี่องค์นี้แหละองค์ที่ถือ
ให้ความเมตตาขึ้นสู่อาสม ใน ช่วงเวลานี้นะครับขอน้อมกราบอาราธนาพระคุณ
ในห้องในห้องยายเลยนะ
ไม้เพราะว่าขยาย
สงฆ์ได้
โอ้ขยาย
ขึ้นสู่อาสน์
ขยาย นี่
อ๋อ
ครับ
องค์ที่ถือตะกะถือกล้านี่แหละ
โอ้เหมือนกันองค์นี้เลย
อ๋อก็เหมือนเนี่ยองค์นี่แหละ
แล้วคุณยายเคยเห็นหลวงตาเป่าไหม
อุ้ยทำไมจะไม่เห็น
อ๋อ
อปีกายก็ยายรัตนาให้แกขึ้นเทศในบ้านพรหมทองเนี่ยแกไปเทศเขาอุ้มแกขึ้นขมาดนะ
โอ
ก็ยายนี่แหละเป็นคนอารัธนา
้ โอ้โห
รัตนาเทศนะรัตนาที่ท่านขึ้นขมาดแล้วก็ยายเป็นคน
ยายคนรัตนายายน่ารัตนาได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ยาย เออ
โอ้เก่ง
ยายก็พระมาจบทีนี้พระมาจบก็ยายต่อเป็นภาษาเขมร
เมื่อความพร้อมปรากฏขึ้น จะได้เข้าสู่การประกอบพิธีแสดง
อ๋อเป็น ภาษาหลวงปู่สวงเลยเนาะ
เออ
ธรรม
อืม
หน้าพอดี
พิธีมอบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์พระครู
เขาจะกลับแล้วบอก
จ้ะ
คัมภีร์ราชราธิคุ้ณ
จบไอ พระมหาจาโลกา
วัดทุ่งหนองนาข้ามเป็นลำดับต่อไป เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เพื่อความพร้อมนะครับขออนุญาตพระเรียนสงฆ์
จบไอ้บทนี้แล้วก็
ได้ให้ความเมตตา
ยายก็ รับเป็นคำแปลของภาษาเขมรนะ
ขึ้นสู่อาสน์นะครับสำหรับ
อ๋อ
ยายก็จะว่า
พระ
กา
เถระที่
สัมปไตยพรหม
คณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ได้น้อมกราบอาราธนา
กราบถวายบังค
ในการประกอบพิธี
ม เปรียศาสดา
ท่านให้อะไรนะคะ
ง
โอ้โหเสียงเพราะมากเลย
โอ้ยจู สังกรู ตีสนา บานปลือทลี กนงสันดานสัตว์
ซื้อตามแกสองงวดออกแปดสาม
เปรียกุลเอ๋ยเปรียองเอ๋
แล้วงวดนี้คิดได้หรือยัง งวดนี้ยังเลย
ย
งวดที่แล้วตอนตอนไปหาแกนะแกก็ยื่นลอตเตอรี่ให้สี่แปดสาม
สัตว์ เตียงลายงิดคลังนา
ใช่ แล้ว
โอ้ยเปรียอง
งวดนี้ ที่ผ่านมามันก็ออกแปดสามล่างไม่คิดว่ามันจะออกซ้ำแล้วซ้ำอีกสองสองงวดซ้อน
เจียมาจา ช่วยสังครู
ค่ะแล้วเลขในใจที่ได้หรือยังมีหรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยเพราะ
บ้านพลือ
คิดว่าน่าจะออกฝาโลงของท่านนะ
ทล
อืมคิดว่าจะออกฝาโลงของท่าน
ี
ใช่สี่สามแปด
เปรียเธ
สี่สามแปด
ใช่เพราะว่า
อกอนเปรียอง
ตัวกลับยังไม่มาสามแปด แปดสามมาบนมาล่างแล้วคิดว่านะฝาโลงแกน่าจะมาสี่สามแปด
คือเปล่าฉลอง พดสงสาร
สี่สามแปด ที่ท่านให้ดูว่าสี่แปดสาม
บาน
ใช่ที่
พด
ตอนที่ไปพบแกครั้งแรกนะ
ปีกันดานโจลนี้เปลี
วันสุดท้ายที่แกมรณะ เห็นแกอยู่ที่นู่นแหละ
ยน
แกยื่นลอตเตอรี่ให้ดูใบหนึ่ง
หมดตุก
โอ้หลวงหลวงพ่อ
ว
แปดสามสวยนะ
ง
ซื้อตอนนั้นนะมันไม่ออกลอตเตอรี่
สาธุยายแปลคำนี้แหละนี่หลวงตาที่
โอ้
มันไม่ออกพอ
ท่านมรณะแล้วว่า
อันนี้ก็คือลอง
สักพักมาห้า
ถวายท่านไปแล้ว
รัตนารัตนารัตนาเทศมันเป็นคำแปลจาก
อาราธนา ถวาย
แกหมดสังขาร
พรหมพระมานี่อันนี้
พระมา
แปดสามล่าง
อันนี้ไอไอที่ข้าง
แล้วเลขที่ชอบก็ยังเลขเลข
ข้างหลังนี่แบบแปลคือคำแปลเป็น
ใช่ใช่
คำแปล
ภาษาไทยภาษาเขมรเจ
เลขฝาโลงของท่านอะไรนะคะ
อืม
สี่สามแปด
นาเออแต่มันก็ไม่
สี่สามแปด
อืม
ที่ก็จะชอบตัวนี้เลย
ยาวคือมันเหมาะมันพอดี
ครับ
เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ
ของงาม
หลวงปู่สวงท่านชอบไหมยายแบบนี้
ส่วนตัวให้เห็นเนาะ
เออ
ท่าน
แต่ว่าป้าเปาจะให้นะคะ
ยายไปก็ยายก็ขึ้นไปสวดนะ
สวดกับท่าน
เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ยังยื่นให้ดูเลยเนาะ
ที่บนมณฑปไปไปก็มีขันไปพวกยายถ้าไปยายก็มีขันไป
ไปหาแกไปเจอแกที่นู่นที่นู่นวันเสาร์แกจะ
อืม
บูชาท่าน
ตลอด
ค่ะท่านจะ
อันนี้
ตลอดไป
ไปเสาร์อาทิตย์
ชอบวันพระ
ตลอดไม่ช่วงได้ไปนะเพราะว่ามันอยู่คนละตำบล
รู้เสาร์อาทิตย์ ไปก็ไปหาท่าน
ยตอนนี้ยายอยู่ตรงบ้านไหนท่าน
ไปก็ไปเจอท่านท่านก็ยื่น
ยายอยู่โคกทะลอกตำบลห้วยตึกชูแต่ท่านอยู่ไอ้
ลอตเตอรี่ให้ดู ท่านก็รับ
บ้านบ้านไหนนะ
ไร่พัฒนา
แปดสามนะ
โคกโคกชะโล
โคกทะลอกโคกทะลอก
แต่ไม่คิดว่าแปดสามจะมาสองงวด
โคกทะโลตรงไหนเนาะ
โคกทะลอก
นั่นแหละท่านให้ที่แล้วก็ที่เอามาเนาะ
โคกทะโลโคกตะลวก
โคกทะลอก
โนตราตำบลอะไร
ก็ตำบลห้วยตึกชู
เคยเคยถูกแปดสามตอนนั้นอ่ะ
ยายนะอยู่ตำบลอำเภอ
ห้วยเชิดชู
ห้วยตึกชู
ก็ไม่คิดว่าแปดสาม
ห้วยเชิดชูตำบล
อำเภอภูสิงห์นะมัน
มา
มา
ตำบลห้วย
สองงวดติดกันเลย
สองงวดติดเลยเนาะ
ตึกชู
ตำบลห้วยเชิดชูอ๋อ
ตึกชู
ตึกชู
เออเพราะว่าพวกยายนะเราตำบลคืออยู่ตำบลกับอำเภอเข้าใจไหม
แต่งวดนี้น่าจะน่าจะฝาโลงของท่านนะสองสี่สามแปดสามแปดยังไม่
มีมีกระ
อำเภอภูสิงห์
มีกระท่อมหลวงปู่ไหมแถวนั้น
จะเป็นตัวกลับมานะ
ช่วงนั้นเอาพวกยายไม่มี
ใช่เพราะว่าแปดสามมาเลยเนาะ อย่างตัวกลับก็คือสามแปดแล้วก็สี่แปด
อ๋อแต่แต่เคยปู่หลวงปู่ อืม
มีบ้านละลมกระท่อมแล้วก็มี
สี่ สี่แปดสามก็ตัดเล่นเอาภายในสาม
อืมจ้ะ
ทางไปบ้านไอ้จบก
ตัวเนาะ จะ ตามตัวนี้เลย
บ้านนั้นมีกระท่อม
จ้ะ แล้ว
ให้เป็นแนวทางนะ
เป็นแนวทาง
แล้วงวดนี้ยายได้เลขยังงวดนี้
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
เออ นู่น
วัดนี้ได้เวลาเหมาะสม
เบิ่งอยู่อ่ะ
เห็นบอก
ในการประกอบพิธีทางศาสนา
เลขไหนยายจุดเอา
ก็คนนนเด
ซึ่งใน้ช่วงแรกจะเป็นการประกอบ
น่ะก็เบิ่งเอาว่ะ
ท่านให้แล้วใช่ไหม
เจริญสุขคุณวีโรเปรียญธรรมเก้าประโยค
ทำไมจุดแล้วเหมือนเลย
รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าอาวาสวัดศรีวิหารเจริญ
ท่านให้แล้วใช่ไหม ยายไม่ได้จุดนะ
ในโอกาสเมตตา
ยังไม่ได้จุดบอก
ยายไม่ได้
ยาย
เป็นองค์แสดง
จู
ขึ้นมาเห็นก่อน
ธรรม
เห็นก่อนเลยป่ะยาย ยายไปเลขอะไรเนี่ย
ในโอกาสนี้
เบิ่งเอา
หกหนึ่ง
ขอเรียนเชิญ ท่านปัญญานพ
หกหนึ่งเก้า
โอ
พิบูล
หนึ่งบ่
้ถ้า
แล้ว
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล็ก
ถูกนะ นี่เด้อถ้าหลวงปู่ท่านจะให้ท่านจะดนให้ซื้อไอ้นั่น
ได้ให้เกียรติจุดธูปเทียน
โอ
นั่นแต่
บูชาพระรัตนต้รัยขอเรียนเชิญครับ
ถ้าเรามีดวงนะ ไม่อยากซื้อก็ได้
จริงบ่
ถ้าเราไม่มีดวงเราอยากซื้อพอตายเราก็ไม่ได้หรอก
ครับ
แมน
สามเป็ดที่ไหนไม่มีได้เป็ดสาม